ปิดท้ายช่วงนี้น้องไบรท์ พาไปดูหน่อยนะครับที่บ้านวังแร่ตำบลชุมแสงสงครามบางระกำพิษณุโลก ไปดูต้นมะขามต้นหนึ่งนะครับถูกประดับประดาด้วยดอกไม้ประดิษฐ์สีสันสวยงามเป็นที่สะดุดตาแก่ผู้สัญจรไปมาในหมู่บ้านเช่นเดียวกับบ้านอีกหลายหลังในหมู่บ้าน ติดดอกไม้ประดิษฐ์อย่างที่ว่านี้เนี่ยนะครับ หลายหลังเลยแล้วก็ชักจะลามไปหลายหมู่บ้านหลายตำบลเพิ่มมากขึ้น คือเจ้าของบ้านเอาดอกไม้ประดิษฐ์เหล่านี้เนี่ยมาตกแต่ง
ค่ะ
คือมองมุมหนึ่งเอ๊ะทำไมล่ะเนี่ยหรือมันจะสวยงามยังไงเป็นดอกไม้ประดิษฐ์นะฮะ
ใช่ไม่ใช่ของจริง
แต่อีกมุมหนึ่งเอ๊ะติดกันหลายบ้านเหลือเกินนอกจากต้นมะขามกลางหมู่บ้านแล้วเนี่ยแล้วโอ้ยังขายอีก
มันมีที่มาที่ไปอะไรกันหรือเปล่านักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปถามชาวบ้านบ้านวังแร่ค่ะไปถามคุณละออพิมพิจารณ์นะคะคุณละออกำลังทำดอกไม้ประดิษฐ์ขายอยู่เลยค่ะคุณละออก็เล่าที่มาที่ไปบอกชาวบ้านเขาพูดต่อๆกันว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งมาเข้าฝันแล้วก็ถามหาว่าบ้านมนุษย์เนี่ยอยู่ที่ไหน
นั่นนะสิ ฮะ
บ้านมนุษย์อยู่ที่ไหนจะมาเอามนุษย์ไปอยู่ด้วยทีนี้ชาวบ้านเขาก็เลยติดดอกไม้สีสันสวยงามเพื่อที่จะให้หญิงคนนั้นเนี่ย บอกว่านี่มันเป็นบ้านของนางฟ้าบ้านของเทวดาไม่ใช่บ้านของมนุษย์ เห็นไหมล่ะประดับประดาไปด้วยดอกไม้สีสันต่างๆนี่บ้านเทวดาบ้านนางฟ้า
คือจะหลอกผีแม่ไม้เหรอ
ประมาณอย่างนั้นค่ะคือคุณละออเนี่ยบอกว่าพอมีข่าวลือแบบนี้มาเนี่ยมันมีคนในพื้นที่ใกล้เคียงเสียชีวิตด้วยสาเหตุไหลตายอ่ะคือไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรแล้วพอเล่าต่อๆกันมาแบบนี้มันทุกบ้านก็เลยเอาดอกไม้ประดิษฐ์สีสันสวยงามมาติดเอาไว้ตามต้นไม้ตามอะไรอย่างเงี้ยในบ้านนะคะ
ก็เลยกลายเป็นบ้านนางฟ้ากันใหญ่เลย
ใช่บ้านนางฟ้าบ้านเทวดานะคะแล้วก็ตอนนี้ประดิษฐ์ขายกันเลยค่ะมีตั้งแต่ทำจากวัสดุอย่างถุงพลาสติกแล้วก็ทำจากถุงที่เป็นถุงปุ๋ยอย่างเงี้ยเอามาพ่นสีก็ขายกันสามบาทห้าบาทแล้วก็มาประดับตกแต่งบ้านกันนะคะ
อ๋อ อ๋อคืออย่างคุณชุมพรสุขดีคนนี้บอกว่ามีรายได้เลยนะฮะเนี่ยเอาถุงปุ๋ย อ่าเศษถุงไส้ในถุงปุ๋ยแบบอ่าเอามาทำ ขายดอกละสามบาท ขณะที่ในเวลาต่อมา อ่าเขาเรียกว่ากลุ่มแม่บ้านก็มาอบรมกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยเอา วิธีการกำจัดขยะมลพิษ
หรือวัสดุที่เหลือใช้จากการเพาะปลูกอะค่ะอย่างเช่นไส้ในของถุงปุ๋ยอย่างเงี้ยที่มันเป็นพลาสติกใช่ไหมคะสร้างปัญหามลพิษให้กับชุมชนก็เอามาประดิษฐ์เป็นดอกไม้สีสันสวยงามนี้ซะเลย
เออมองในมุมนี้ก็คือเอาวัสดุเหลือใช้ เอามาทำให้เกิดประโยชน์
ลดโลกร้อน อืม
สร้างรายได้
ค่ะ
ถ้ามองในมุมนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นอันเนื่องมาจากความเชื่อที่ดันที่เขาเรียกอะไรไปพูดต่อๆกัน
ใช่
ที่ไปพูดต่อๆกันเนี่ยนะฮะ
ว่ามีคนจะมาเอามนุษย์ไปอยู่ด้วย
ก็เลยต้องติดที่บ้าน
ว่าเป็นบ้านเทวดาบ้านนางฟ้า
ฟังเสียงดูหน่อย
ค่ะ
ทุกบ้านเลย
จ้าทำแก้เคล็ดกันทุกบ้านเลย
แล้วมีใคร ตายมั้งไหม
ไม่มี
ก็ว่าอะไรผีแม่ไม้อะไรถ้าไม่มีบ้านใครไม่มีก็จะมาเอาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยทำติดกันเมื่อเช้าเขามาจ้างทำไปได้สองได้ร้อยดอกให้ดอกละสามบาท
ใช้วัสดุอะไรทำ
เอา ในถุงปุ๋ยอ่ะ
เกษตรกรก็ใช้ถุงในปุ๋ยที่ที่หว่านข้าวเนี่ยครับก็บางคนก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรก็ไปเผาทิ้งเผาทิ้งก็บางรายเนี่ยสามสิบสี่สิบกระสอบ
อืม
ก็หลายๆคนก็เยอะทำให้เป็นภาระกับมลภาวะครับทำให้เป็นพิษต่อบรรยากาศแล้วก็ทำให้โลกร้อนเขาก็เลยมาคิดประดิษฐ์ประดิษฐ์เป็นดอกไม้เอาไว้ตรงหน้าบ้านเพื่อให้สิ่งสิ่งให้ดูเป็นสวยงามครับ
อืม
ก็ทำให้ลดปัญหาการเผาขยะไปได้อีกส่วนหนึ่งไอ้ความเชื่อนั้นมันน่าจะเป็นในลักษณะเป็นกลุ่มๆเป็นกลุ่มย่อยไปครับเพราะว่าในแต่ละพื้นที่ก็อาจจะคิดไปในต่างๆนานาได้ครับแต่จริงๆแล้วที่ที่ไปดูจริงๆก็คือมีคนไปดูงานมาก็เห็นตรงนี้มาก็เอามาทำ
อ๋ออันนี้อบตบอกจริงๆมีคนไปดูงาน
อืม
เอามาทำเป็นแค่ความเชื่อในกลุ่มแหละเรื่องอ่าสร้างบ้านนางฟ้า หลอกผีแม่ไม้เนี่ย